ช่างมันนะ เอ เค อยู่ในตัวนะพัน
ได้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 
เฮ้ย เอ สามพัน
หายละ ตายละตายละ
โอเค
บอมเฮ้
ไม่ได้จะทิ้งเลยจริงๆนะแบบบอม เอ สามกูกูวิ่งไปบีเลย
ไปแปลปืนไปแปลปืน <laughs> แล้วเพิ่งโดดลงมาด้วยนะ
กูกูดูแบบ เอ สามกูวิ่งกลับเลยอะ
เชื่อไม่เชื่อใจอะไรดิ
มันสามตัวพัน เอ เค อยู่ในตัวนะพัน
ได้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 
เฮ้ย เอ สามพัน
หายละ ตายละตายละ
โอเค
บอมเฮ้
Nice one.
จะเล่นพันถือบอม
โอ้ย อุ้ย
อืม
Guys, hurry up, hurry up.
อืม
มันวุด
ดีจริงๆดีจริงๆ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่มาไกล
ดีจริงๆกูหลบแล้วเดินมารับกูเองด้วย กูได้เล่นออกกระตาเนี้ยแหละมึง
เฮ้ยพี่ดูถูกผมเกินไปจงดู ไม่โดน นับหนึ่ง วันวันจะเกิด นับหนึ่ง โอ้ย
เอวไม่มี
Stairs, stairs, stairs.
Go plant, go plant, go plant.
ไอ้ฟลัช
K C T.
โอ้ยิงไม่ได้เลยวะสแตร์ตัวหนึ่งช็อตตัวหนึ่ง น่าจะซีทีตัวนึง ซีทีสุดท้าย
ทิปโป โอ้
Nice.
ไหนดีกว่า
อยู่ไปกับบอมตายไปกับบอมตาท้าย
ตาไทยอ่ะ
ตาท้าย
เชี่ย โอ้ย เฮ้ยพี่มา <laughs> กูมัวแต่หันจะไปหาพี่ฟ้าแล้วกูมัวแต่มองระเบิดไอ้เหี้ยเอ้ยกูควักปืนยิงมันไม่ทัน เฮ้ย มิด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  กลับมาช่วยหน่อย
โอ้
กูบอกไปแล้วนะว่ากลางดัน
บีสองตัวมั้ง
โทษทีกูพารานอย
เพื่อนไม่ได้ดู connect นะพัน
อืม
เพื่อนดูแค่ library มันพิมพ์อะไรกูอ่านอะไรไม่ออกเลย
มาหาว่าผมบอ
เล่นจอแบบ โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
ตอนไลน์เพื่อน
โอ้แล้วบอมอยู่นู่นด้วยบอมอยู่ข้างบนข้างล่าง โอเค
น่าจะอยู่ข้างล่าง second mid
ข้างล่างโอเค อ่ะเหลือกูคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
บีสองตัวเอ้ยบีเห็นตัวเดียวแล้วมันตายไปตัวนึง
เดี๋ยว
เฮ้ย โดนด่าวอแล้วมัน
จริงพี่
แต่แต่เสียงมันหลุดขนาดกูหูฟังกากากูยังได้ยินนะ
อพาร์ตตัว สวยพี่วะ What up
ความจริงเราควรเล่นบีนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาแม่งเลย
ลองใน site มันเช็ค site ให้ก่อน
ตายแล้วตายแล้วไม่ไม่รู้ใช่ป่ะเหรอ
ลอง library นะพันไม่ได้มองนะ
โอเคโอเค
ไม่ได้ดูให้แล้วนะ มันพิมพ์อะไรไม่หยุดเลยกูอ่านไม่ออก
มันมันมันส่องโปรผมแน่เลย มันนึกว่าผมแฮกจริงๆเลยเนี่ย
รู้ไหมว่ากูอยากพิมพ์คำว่าอะไร
ว่า
ถ้าแฮกจริงไม่แบกกูไม่ได้นี่ไม่เรียกว่าแฮกหรอก
<laughs>
<laughs> แฮกจริงกูไม่อยู่แค่เก้าพันหรอกกูเกาะติดหนึบไปแล้ว
Miss me.
พี่ฟ้าพอซื้อออฟปะเดี๋ยวแรกกับผมหน่อยดิ
อ๋อเหลือๆเลย
พี่ซื้อไว้พี่ซื้อไว้หรือพี่อยากเล่นก่อน
มาดิ
ตรงกลางอะซูไซตัวหนึ่ง
กลางกลางดิ ดูไว้ ดูไว้มัน
ดูอยู่ดูอยู่
มือออฟที่แท้จริง
ออฟสวย <laughs> ยืมนะ ไอ้บอกบอก
เพราะขาว ลองตัวหนึ่งนะพัน กลับ รอแป๊บ
โอลิไซ สวย
ตาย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 เกือบ ไม่ต้องปล่อยนะไม่ได้กดไม่ได้จะกดนะ
<laughs>
ลองสองตัวโยนทั้งไฟโยนทั้งไอ้นี่เลย มันโยนสโมกเช็คบอกใช่ไหมลืม ไม่ลงแน่เลย
Upper.
Got upper mid.
โอ้
โอ้ยหันกันเก็บหมดเลยไม่รู้เกิน
โอ้ shit โอ้ ไอ้เหี้ยโดนแฟด
ไอ้รอบนี้เดินไปตรงต้นไม้แล้วเหยียบหัวบูธสองคนตรงต้นไม้มัน
ต้นไม้ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยต้นไม้ข้างหน้าเนี่ย
อ๋อ
เออ ขึ้นไป เออแล้วพอมันมาเราก็ยิงมันแล้วมันก็จะงงเพราะมันจะไปเล็งตรงนู้นก่อน
Fuck, one thousand.
กูกูกูยิงไม่โดนโทษที เข้าสายแล้ว
There's no up uh, long.
เฮ้ย
Ah, last long, last long.
โอ้ ไม่น่าวิ่งเลย มันโยนแล้ว
แล้วนั่นก็
โอ้ยเอา
หายละ
เก็บ เอ เค แล้วเพื่อนรอเก็บ เอ เค กูอยู่
ก่อน เอ เค แหละ ออปเปอร์มือฉมัง ฉมังแรกไม่เป็นไร
แต่พอไม่หันมายิงหนึ่งนัด
ชัวร์ชัวร์มันยิงกูแล้ว
กูกลัวหลังดันจัง โอ๊ยโดนแฟด
แม่งไม่โดน
โอ้โหหลังสมุ
โอ้โห
ไม่พอใจก็ยิงกูดิ ขาวโจ๊ะ น่าจะในสโมกตัวหนึ่งวะ เพื่อนแพนฟอร์มาร์เก็ต โอเค เฮ้ยเข้ามาได้ไงอ่ะ
ก็ทีมวันบอลลองวันบอลลอง
One more shot. Nice.
โอ้
short short สองตัว short ลองลอง
ช็อตเหรอ
Van, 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 van.
โอ้
วันบิดมัน
ย
หนีไปละ
Van, van, van.
Op นะตอนนั้น Op
หายละ
Too long, too long.
เอาอะ
Nice. Wow.
แต่เพื่อนโยน bomb
Go, go, go.
ลองข้างบน
โอ้ สมมติใครเนี่ยเฮ้ยไม่มาแล้ว
สมมติกูยังอ่ะ
What?
โอ้ย
ไอ้ที่กูโยนหายไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
City
พันเรามาตกแรงพัน
อ่ะรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว โอ้ยไก่ยิงไม่โดนนะเนี่ยไก่ยิงไม่โดนนะเนี่ย
ไม่เอ้ย มึงโดนกูมึงเจอกู
ไก่ยิงไม่โดนไก่ยิงไม่โดน มัน reaction ไปโทษโทษโทษ ยัง
Jungle jungle ยังอยู่ jungle ตัวหนึ่ง เออตายแล้วสุดท้ายไม่รู้
City, city.
พันอย่ายิงโดนเดี๋ยวชนะพันโยนโยนแฟดเข้าหน้าตัวเอง
เฮ้ยมาอย่าทำอย่างนี้
โยนแฟดเข้าหน้าตัวเองวัน หน้าเพื่อนเต็มๆเลยพัน
กูยุบ เอ
เหมือนทำไม รางวัลลดแรงไม่ใช่โอ้โห
เฮ้ย
jungle โผล่แล้วยิงพันให้ดิโอ้โหยิงกูแม่นยิงพันไม่โดนไอ้เหี้ยสองมาตรฐานว่ะ
เฮ้ย เซ
พันคำว่าแพ้โอ้ยกูโยนไม่ไหวแล้ว
พี่ฟ้าอย่าอย่าทำผมเสียสมาธิผมยิงอ้าวกระสุนหมด
กูโยนไม่ไหวแล้วแค่นี้กูก็โดนเพื่อนด่าในใจแล้วเนี่ยกูรู้สึกได้
พี่ฟ้าไปบี
กี ก็เขาสั่ง green and orange น่ะเขาไม่ได้สั่ง purple อ่ะ
อ๋อ
มันเล่น window สองตาแล้วพันตานี้อาจจะเล่น jungle
พี่ฟ้าวิ่งไป
เอ้ย connect
ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน ชิบหายแล้ว กูโดนพี่ฟ้าสับแช่งอยู่ข้างหูไปเนี่ย
กูสาบแช่งที่บอกให้กูวิ่งไปแล้วยิงไม่โดนอ่ะกูตายด้วยนะ กูสาบแช่งอยู่ในใจ
ผมขอโทษ
ช็อตที่ต้อง ไอ้เหี้ยบอกให้กูวิ่งคนอื่นบอกไม่วิ่งกันนะเว้ยพันพูดกูวิ่งนะเว้ยวิ่งปุ๊บยิงไม่โดน
ให้พี่ดูดิผมถือมีดอะ
โอ้โห ให้ดูอะไรไม่ดู อย่าเปลี่ยนเรื่อง
ไม่ได้อะ
กูตายพัน
อ๋อเอานะพี่ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น
กูจะโดนด่าแต่ด่ามาเหอะไม่เป็นไร
Nice.
เอ้า
สวยพี่ฟ้าโอ้พี่ฟ้าโคตรเก่งเลยพี่โอ้โหพี่ โอ้โหพี่พี่โคตรเก่งเลยพี่ พี่ดูดิ